I will follow.
สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ
ผมการครับ
คือในวันนี้พวกเราอ่ะได้รับของมาจากคุณลุงที่เป็นนักทดลองเหมือนพี่การเลยใช่ไหมคนนู่นอ่ะคนที่แบบ
คนไหน ใช่
ว่าแมวไม่พูด
<laughs> ไม่พูดไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
จุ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 โอเคก็คือเราเนี่ยได้ของมาจากคุณลุงแบบแบบ
เราจะ เขาเขาบอกตำแหน่งไหม เขาได้บอกตำแหน่งไหมว่าเออเอาไว้ตรงไหน
อืมเดินหาก่อนไหม
ได้ได้ได้
อืมไม่น่า
เฮ้ยมีดอกไม้ด้วย
ไม่เอาเบะ
เอาไป
ไม่เอ้ย
นี่แหละ
อุ้ย
<laughs> โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยจะเต็มด้วย
อะไร
อะ อะไรอ่ะ
นู่นนู่นนู่นลุงลุงน่าจะใส่ไว้นู่นนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย อืมโอเค
อย่าบอกว่าไอ้เครื่องเครื่องตรวจโควิด
โควิด มีด้วยเหรอ
เอาพี่การเข้าดิ นั่นขึ้นสีแดงพี่การเป็นโควิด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 
ไม่มี เอาเฮ้ย เครื่องมันอะ เครื่องเครื่องมันอาจจะพังก็ได้
เอา
โอ้ยโอ้ย
ทำลายข้าวของ
เอาวะไปเดิมโอเค
โอเคนี่น่าจะเป็นของที่ลุงให้มาอันนี้กล่องเปล่าโอเคใช่แหละมีอยู่
น่าจะใช่ อันนี้เอากล่องเปล่า
มีอยู่จุดเดียวใช่แหละของลุงแหละเฮ้ยนี่ไงมีมีตู้จดหมายมีกระดาษเฮ้ย
เอ้ยมีตู้ด้วย เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ลุง ส่งกระดาษเปล่ามาอย่าส่งเถอะลุง
ลุงบอกว่าอะไรลุงบอกว่าอะไร <laughs> เอ้ยมีดาบกับเอ่อแอปเปิลเขาน่าจะให้เรามาปอกแอปเปิลมั้ง ปะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยลุงถึงให้มาแล้วก็อะไรเนี่ย
ปะ ใช่ละ ไหนเปิดอุ้ย
มีอะไร ไข่อะไรวะเนี่ยลุงลุงให้หนูมาทดสอบอะไรกันเนี่ย
อ๋อ ลุงน่าจะคิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับพวกเราแน่นอน
บ้าลุงเป็นคนดี
ดีไม่ห่างเลย
อุ้ยไหนพี่การอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหเกินเกินไป
อุ้ย อะไรจะต่อยอะจะต่อยอะ
โอ้ย โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ฮะฮะ
มีดาบ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ตัวอะไร
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
มันไปยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวของเดี๋ยวของลุงหาย
อ๋อ ลาลาลา เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย อ๋อ
มันไม่เยอะอะไรเยอะอะไรเนี่ยแล้วจะปล่อยใส่ทำไมเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย อย่าบอกว่าตัวนี้คือ creeper อุ้ย
ไม่ติดไฟด้วยไม่ติด คิดว่าผีเหรอ
อาจจะใช่
เห็นมันลอยได้ด้วยว้า อยู่ดีก็โผล่มาเฮ้ยสงสารหมา
เฮ้ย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 มันเดินเร็วพี่การ อุ้ยโอ้โห เจ็บ
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
น่ารัก
เฮ้ยน่ารัก
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
มันไม่ทำ damage นะ เฮ้ยมีลูก เมื่อกี้ลูกมัน เนี่ยลูก
ไม่ทำก็บ้าละ ไม่ทำก็บ้าแล้วเจ็บอยู่นะ
เจ็บแหละไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเจ็บน้อยนะอันนี้คืออะไร
ตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกล่องน้องกล่องเพลง
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีความเสียงน่ารักอยู่นะ มีตัวเนี้ย
ใช่ เป็นการระเบิดที่น่ารักมากเฮ้ยเฮ้ย
นี่ นี่น้องต้องอยู่ด้วยกันนี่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 
เฮ้ย
นี่
อ่ะอันนี้เอาไปอันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไปเอาไป ดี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 นี่
นี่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 
นี่นี่นี่แหละนี่แหละนี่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  นี่นี่อย่า
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
เยอะเกิน
โอ้โหเสียงเริ่ม
เสียงแบบว่า
จะเริ่มดูรำคาญดีหรือว่าน่ารักดี
นี่นี่ต้องอันนี้
โอ้ อืมอืมอืม
ไอตัวนี้เหรอ ตัวนี้อะไร
โอ้ย
อ๋อน้องนี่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 ชอบเสียงนี้นักนี่เอาไปเลย
โอ้ ไม่เอามันรำคาญ
<laughs>
อ่านี่นี่ เฮ้ย
อะไร อุ้ย
ว้า วิ่งเร็วจังวะ
อะไรเมื่อกี้เห็นไม่ทัน อุ้ยอุ้ย
อ๋อ เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ยาด้วยเหรอ
โอ้โหน้องโดนตี
โอ้มีติด slow อ่าไม่นะเขาเดินช้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
นี่นี่ส่งส่งแม่มดไปเอ้ยแม่มดน่ารัก
มัน มันเริ่ม ได้ไงน้องเวทมนต์วิ่งเร็วด้วยนะ
อุ้ย โอ้ damage เจ็บนะอุ้ย
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตัวอะไร
ไม่เดือดไม่เดือดน้ำลายโอ้
โอ้โห
โหโห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโควิดโควิดโควิด
ไป โอ้มันไฟ โอ้โหโอ้โหมันจามใส่เรา
โควิด
โอ้โหโอ้ยแตก
ใช้คาถาแยกร่างมาเร็วเร็วเร็ว
ตาย นี่มาแล้ว
โอ้โหน้ำลาย
มา แล้วไป โอ้โหโอ้โหขี้มูก
น้ำลาย
เฮ้ยดูน้อนดิ
น่ารัก
น้อนน่ารัก นี่มีน้อน
โอ้โหแต่ละตัวไม่นอน เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ดูนี่ จู น้องเหนื่อยน้องหอบแล้วจู
น้องเหนื่อยละ จะขอบละ เมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่นี่นี่
โอ้โห
เขาพูดถึง creeper อุ้ยโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
นี่โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย เออ
ตัวอะไรวะเนี่ย
มีการ
มามามา
อุ้ย
ดูดูตัวนี้ดูตัวนี้
นะ เออ
โอ้ย
นี่
โอ้โห
creeper หัวเล็กโอ้โอ้ละมา
ลุง ลุงลุงลุง
น้ำลายโควิด
ลุง ลุงพาของพี่เลนมาให้อ่ะ
ฆ่าก่อน ลุงลุงจะทดสอบอะไรแบบนี้เนี่ยไอ้ อุ้ย
ลุงเอาชีวิตเรามาเล่นเหรอ โอ้ลุงเอาชีวิตพวกเรามาเล่นน่ะข้ามไปก่อนโอเค
โอเคตัวนี้ตัวอะไร เฮ้ยสีฟ้าน้องฟ้าตุ๊บ
เฮ้ย ว้าว
น้องฟ้า โอ้โหมีหลายสีด้วย
ว้าว
อุ้ย
ว้า
เจอ พระอาทิตย์เหรอ
ดิ
ไม่เอาน้องฟ้าสวยว่ะ ต
โอ้ยโอ้โหแล้วมันก็พาบินด้วยนะอุ้ยเลยนะคือ
ู้ ฉันอยากจะบิน
โอ้ จะตาย
อุ้ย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 ลงน้ำโอเค
อ้า
นี่
ไม่ต้องโอ้โหยังจะยังจะนี่อืม
อุ้ย โอ้โอ้ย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 
อือหือ
อ้า
โอ้โห เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ย นี่
เฮ้ยนอนใส่เกราะแล้วนอนเดินช้าด้วยเพราะนอนหนัก
เฮ้ย จริงไม่ตายแล้ว เฮ้ย
ทำอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันข้างล่าง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใหญ่เกิน อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
นอนหด อ๋อให้อยู่ใกล้นอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย
อ่ะ โอ้โห
โอ้ my god โอ้ my god
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ใครเล่นระเบิด
โอ้โหเป็นหลุมอะ
โอ้โห
โอ้โหเป็นหลุมอะ โอ้โห
โห โห
อ้าวไปแล้วจะเอาแล้วจะเอา
โอเคเอาเป็นว่า
เราจะขึ้นยอด
เราไม่เล่นกับน้องนะ เฮ้ยนี่ไงต้อนรับต้อนรับเอ้ยฮาโลวีนผ่านมาแล้ว
โอ้ย
ขึ้นมาเร็ว นี่
โอเค
ฮาโลวีน น่ารัก
โอ้โหโอ้ยนั่นนั่นก็ปล่อยค้างคาวไปด้วยนะ
เฮ้ยมีเสียงขำด้วย
น้องปล่อยค้างคาวไปด้วยนะ
อันติ
เอ้ยเอ้ย
ไอ้
อะไรอ่ะ
อ้า
อ่ะ
หาน้ำขึ้นมา
อันนี้อันนี้คือมันเหมือนกับด้านปะดูดิ
เออ
พลิกแผ่นดินพลิกแผ่นดิน
ว่าแต่ละตัว แม่น้องเป็นมิตรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
น่ารักว้าว
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหโหดนะ
โห
นอนเทศอ้าวเฮ้ยนอน เฮ้ย โอ้
โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วไปปล่อยด้านหลังโอ้ยแต่โอ้ยตาย
โอ้โหมันเมาน้องทำพีช
ดูนี่ดูนี่ดูนั้นนี่ดูนั้นดูนั้นตอนนี้ วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ยมันเมาหัวมันหัวมันหัวมันหัวแป๊บนึง
โอ
มันหัว้ไอ้
โอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
้ creeper เฮดเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้ามก่อนข้ามก่อน
ทำไมโลกหมุนโอเคอะไรอะ
อ๋อมันเป็น creeper เฮดพิเตอร์โอ้โหโอ้ยมึนหัว
นี่ไงเห็ด อย่าฆ่าน้อง
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้โหน้องเจ้ากาด
เฮ้ย นั่นโอ้จะโอ้โหนั่นไปหลายอันแล้วก็ตก พี่ด้วย อ๋ออ๋ออ๋อไฟไฟไฟ
อุ้ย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 เอามีการคาถาแยกร่างมา
ฮะ ไหน
แยกร่าง
ไหนอยู่ไหนอ่ะ อันนี้อะไร
โอ้โหน้องเจ้ากาดมากตัวแหละ
อุ้ย
เฮ้ยแม่เหล็กแม่เหล็กแม่เหล็กมันดูดมันดูดมันดูดน้อง
<laughs> มีคนโดนดูด
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้ยโอ้โห
แล้วดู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 ตัวดูตัวดิ
ลอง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 
ออกไปออกไปไม่ต้องดึงอ้าว้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหแต่ละอันเฮ้ยเออ
โอ้โหไหนไหน ดึงดูดมาเข้ามาหาใกล้กันหม่ำมาโอ้ยโอ้ยแล้วมันจะตีทำไมเนี่ยโอ้
อุ้ยโอ้โหฝั่งโน้นก็
ดู
น้องก็เอ้ยเอ้ย
อ๋อ
เอ้ย
หนีได้อยู่หนีได้อยู่โอ้ยโอ้ยมันยังดึงอยู่อีก
ปิ้วอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย คิดว่ามันยังกด
เอ้ย
<laughs> โอ้ยอ้าวตาย
อ้าว อุ้ย เนี่ยสเกลไม่เกี่ยวอ้ายน้อง น้องตามตูดหนู
นั้นมันอยากกล ปิ้ว เบะโห
เบะ
เฮ้ย
ทำไมอะ อะไร
โห
นี่ไง มายากลเอามายากลไปเลยเอามายากลไป
อือหือ โห
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ฉัน
อ่านั่นแหละ
เกือบตาย
อ๋ออ๋ออ๋อเมียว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 อ่า
เอามายากลไหม แล้วมายากล เออ ไอ้ตัวอะไรอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ยูนิคอร์นเหรอ
ปิ้
โอ้ยแล้วไม่มาหาอะไรเนี่ยอ๋อ
ว อุ้ย อ้าว อุ้ยนี่ตัวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
น้องตีกันเอง
นั้นนั้นฆ่าให้ฆ่าให้เรา โอ้ยแล้วจะมาเตะมาทำไมเนี่ย
ยังไม่รู้เลยน้องคือตัวอะไร
นี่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  นี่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  นี่นี่นี่
ไป
น้อนอ่ะน้อนมีสามหัว นี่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 
นั่น
นี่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  นี่
สรุปน้องน้องคือตัวอะไร
mini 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 tiny นั้น tiny creeper นี่นี่นี่
อุ้ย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 
นี่แหละเอาหาย <laughs> แกล้งกันมันแล้วเหรอที่นี่ฮ่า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 
แล้วนี่ตัวอะไร
นี่ <laughs> นี่ไหนนี่ไหนเฮ้ย
นี่ นี่ก็แรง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 
เฮ้ย
แรงดึงดูด ไอ้น้อง
อ้าว
อุ้ย
โอ้ย
ไปดูแคมป์ก่อนแคมป์ยังอยู่ไหม
แคมยิงอยู่ไหม
ยังอยู่
โอ้ ยังอยู่บ้างเลยอ๋อเดียยังอยู่
ย้ายย้ายแคมป์ย้ายแคมป์ย้ายเต็นท์ย้ายเต็นท์
โอ้แล้วเปล่า
นอนตรงนี้
อย่าที่อย่าที่อยู่ไหน
โอเค
โอเค
เฮ้ยมึงงัด
เฮ้ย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 
พี่งานทดสอบไปหน่อยนี่ตัวอะไร
ฮะ ไหน
เนี่ยน้องมดแดงเนี่ย
น้องมดแดง
ไม่เอาตัวนี้
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยนี่ไงน้องมดแดงไหมล่ะมดแดงไหมล่ะไฟไหม้เลย
อะไรอะ เฮ้ย
วันร้อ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 นนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
อุ้ย
อ๋อหนืดเลย
นี่คือตัวอะไรเอ๊ะเฟอร์แนนซ์ น้องถือเตาเผา
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โห
โอ้โหเกี่ยวกาดแท้ เอ๊ะ
เอาเอาแล้วจะมา
ฟิ ว เอาพี่กาไหน
เออ
นี่ต้องเจอตัวนี้
โอ้ตัวอะไรนั่นโอ้ย
เฮ้ยโดนพิษเดินช้า
โอ้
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 เต็นท์หายเฮ้ยเต็นท์ยังอยู่
เต้นหาย เอายังอยู่อีกเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ นี่นี่วางเต็นท์ก่อน
โอเค
ยังมีที่นอนได้อยู่พี่การต้องเจอตัวนี้
และ และและไอ้นั่นมันรอดได้ไงน่ะ อ๋อไอ้นั่นโดนอีกโอ้โห
<laughs> พี่การพี่การบอกพี่การอยากไปอวกาศนี่
ไม่เอาไม่เอาแล้วมันโอ้โหเยอะเกิน
นี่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 เฮ้ยติดติดเต็นท์อ้า
ไม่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  ว้า เบ้เอาเต้นแตกเต้นหาย
เต็นท์เต็นท์ไหน ลุงลุงลุงไม่เอา creeper เอาเอาเต็นท์เอาเต็นท์นั่นนั่น
เอ้าอะไรโดนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยยังไม่ได้ลงเลยอุ้ย
เออ เออตอนบี้ตอนบี้
พี่การ
ฮะ
ไม่ต้องนอนแล้วคืนนี้
โอ้ยพวกเราหนีจากที่นี่กันเถอะอ้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ของน่าจะหมดหมดแล้วมั้งมีอยู่แค่นี้แหละ
ลุงน่าจะทำมาแค่นี้โหลุงแต่ละตัว
ใช่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ลุงทุเรศมากเลยลุงเอ้ย เดี๋ยวมาละเฮ้ยอ้า
อยาก
อ้า โอ้โห
ไปเถอะ
ไป
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไปไป
ลุงที่รักไม่เอาแล้วนะโว้ย
อยู่ไม่ได้เดี๋ยว ลุง
เฮ้ย
ขอร้องแหละขอเป็นอย่างอื่นแทนอะไรอ่ะ
กล่องกล่องหายไปกล่องหนึ่งแต่ประตูยังอยู่
อ้าว ประตูมันถึกจังวะโอ้โหป่า
<laughs> ไปเร็วไปเร็วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ดูป่าดิ
โหพี่การเผาป่าโอ้
โอ้โหป่า